พริตตี้สาวก็เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่กรณีที่นายชูวงศ์แซ่ตั้งเสียชีวิตโดยยอมรับนะคะว่าหุ้นที่ได้รับโอนได้มาด้วยความสุจริตและเสน่หาค่ะ นางสาวกันนานาศิวาธนพลพร้อมทนายความเข้าพบกับพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อให้เข้าปากคำกรณีที่มีชื่อเป็นผู้รับโอนหุ้นมูลค่า สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทจากนายชูวงศ์แซ่ตั้งโดยทนายความได้เปิดเผยนะคะว่านางสาวกันธนารู้จักกับนายชูวงศ์มาประมาณ สอง ปีขณะนี้ตั้งครรภ์ หกถึงเจ็ด เดือนยืนยันไม่ได้นำเรื่องลูกมาต่อรองโดยหุ้นที่ได้รับนั้นนายชูวงศ์โอนให้ด้วยความเสน่หาซึ่งก็ผ่านขั้นตอนของคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ ส่วนเรื่องเอกสารที่ระบุมีการปลอมแปลงลายเซ็นของนายชูวงศ์นั้นนางสาวกันธนาไม่มีส่วนรู้เห็นด้วยเพราะว่านายชูวงศ์เป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด พลตำรวจโทประวุฒิเปิดเผยนะคะว่านางสาวกันธนาได้นำสมุดบัญชีเงินฝากและก็รายการเดินบัญชีที่ได้รับการโอนหุ้นมามอบให้กับพนักงานสอบสวนและก็ยอมรับได้ว่ารู้จักกับนายชูวงศ์และพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งยืนยันนายชูวงศ์โอนหุ้นได้ด้วยความเต็มใจเพราะว่าต้องการให้ศึกษาวิธีการซื้อขายหุ้นโดยมีการโอนหุ้นให้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาและยังไม่พบว่านายชูวงศ์มอบทรัพย์สินอื่นให้กับนางสาวกันธนา ส่วนจะมีความเกี่ยวข้องกับการปลอมลายเซ็นโอนหุ้นหรือไม่ต้องตรวจสอบอีกครั้ง